ฝุ่นก็เรื่องของภายนอกเนาะ ฝุ่นภายในคือกิเลสเรากิเลสของเราเนี่ยก็ค่อยๆเรียนรู้เอา สิ่งที่หลวงพ่อท่านสอนเนี่ยคือมาเรียนรู้เท่าทันจิตใจของเราเนี่ยแหละ นะ ทุกคนก็มีฝุ่นอยู่ในใจทุกคน <laughs> ใครมีเยอะมั่ง <laughs> ครูบาเนี่ยเยอะมากเลย กิเลสเนี่ยเนาะ กิเลสเนี่ยเหมือนฝุ่นที่เกาะอยู่ที่ใจ นะแต่มันก็เกิดขึ้นเป็นคราวๆไป แต่มันมีสิ่งที่มันนอนเนื่องอยู่ในจิตใจที่เราสะสมมาทั้งดีทั้งชั่ว เราค่อยๆฝึกที่จะรู้ทันตัวเราเองไป การฝึกรู้ทันเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะต้องเข้าห้องกรรมฐานอย่างที่หลวงพ่อสอนนะ ท่านสอนมาเนี่ย หลักของ หัวใจของการภาวนาคือการเจริญสติในชีวิตประจำวัน ถ้าเราฝึก ที่เราจะมาเจริญสติได้ในชีวิตประจำวันเนี่ยสำคัญที่สุดเลย เพราะว่า เวลาส่วนใหญ่ของเราก็คือการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยแหละ ไม่ใช่ว่าจะต้องเข้าห้องพระ เข้าห้องกรรมฐานเข้าคอร์สนะ เพราะว่าพวกนั้นเนี่ยมันช่วงเวลาระยะเวลาไม่นาน แต่ส่วนใหญ่ก็คือเราใช้ชีวิตเนี่ยแหละแล้วภาวนา ลูกศิษย์หลวงพ่อส่วนใหญ่ก็คือเป็นฆราวาสอย่างพวกเราเนี่ยแหละ ท่านมุ่งเน้นสอนฆราวาสเยอะเพราะว่า ฆราวาสเนี่ยจะเป็นถือว่าเป็นอุบาสกอุบาสิกาเป็นหนึ่งใน สองในพุทธบริษัท นะ ที่จะรักษาพระศาสนาด้วย ไม่ใช่แค่พระสงฆ์ ไม่ใช่แค่ภิกษุนะ ดังนั้น ถ้า ฆราวาสหรืออุบาสกอุบาสิกาเนี่ยภาวนาได้นะ เราก็สามารถที่จะ รักษาพระศาสนาได้การรักษาพระศาสนาไม่รักษาที่อื่นหรอก รักษาที่ใจเราเพราะธรรมะเนี่ยเกิดที่ใจเราเนี่ยแหละ นะธรรมะก็อยู่กับใจเรา เรามาเรียนรู้กายเรียนรู้ใจของเราบ่อยๆนะในชีวิตประจำวันเนี่ยเราก็จะเจริญสติได้นั่นแหละ พอเจริญสติได้บ่อยๆนะ มรรคผลนิพพานไม่ไกล แต่ส่วนใหญ่พวกเราที่ ไปภาวนาส่วนใหญ่จะไป ฝึกบังคับกายบังคับใจเป็นส่วนใหญ่ นะไม่ได้เจริญสติจริง เพราะว่ามันตกไปในข้างของการบังคับตัวเอง อีกฝั่งหนึ่งก็คือ ตามใจกิเลสตัวเองไป พอเราอยากจะ ได้รสได้กลิ่นได้สัมผัสได้รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่พอใจนะก็หลงไปเลย อันนี้ก็ตามใจกิเลสไป นะจะมาเรียนรู้กายเรียนรู้ใจมันจะยาก ส่วนที่นักปฏิบัติพลาดก็คือ ไปบังคับกายบังคับใจ มันจะได้จิตที่ไม่ถูกบังคับกายบังคับใจเนี่ยมากสุดก็แค่สมถะนะถ้ายิ่งไม่มีสติเลยเนี่ยจะเป็นมิจฉาสมาธิเป็นสมาธิที่ไม่ค่อยดี แต่มันยากเหมือนกันที่เราจะ ฝึกให้มันได้ถูกต้องอาศัยคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยที่ครูบาอาจารย์ที่ท่านผ่านมาแล้วเนี่ยมาสอนพวกเรา ตอนนี้ธรรมะยังมีอยู่นะมีหน้าที่คืออดทนที่จะค่อยๆฝึกตัวเองตามธรรมคำสอนของ พระพุทธเจ้าตามคำสอนที่ครูบาอาจารย์ นะที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเอามาสอนนะ เราค่อยๆเรียนรู้ตัวเราเองเนี่ยตั้งแต่ตื่นจนหลับนะไม่ได้ยากเกินไป นะที่บอกมันไม่ได้ยากเกินไปถามว่ายากไหมก็ยากนะเพราะว่าพวกเราเคยชินที่จะออกนอกคือจิตใจเราส่วนใหญ่อะเคยชินที่จะไปเรียนรู้คนอื่น เรียนรู้ว่าคนอื่นเป็นยังไงคนนั้นคนนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องทำดีกับเราอย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยคอยเรียนรู้ตัวเขาเอง เรียนรู้ข่าวนะไม่ได้มาสนใจกายไม่สนใจใจของตัวเอง เราก็เลยพลาดกันตรงนี้เป็นส่วนใหญ่ แต่มันไม่ได้ยากเลยถ้าเราฟังคำสอน ของพระพุทธเจ้าเนี่ย แล้วมาเรียนรู้กายเรียนรู้ใจ เพราะว่ามันมีอยู่แล้วทุกคนนะ ใครไม่มีกายไม่มีใจบ้าง <laughs> ตอนนี้ก็ต้องมีกายมีใจเนาะมีกายนั่งอยู่ได้เนาะมีใจก็คือมาฟังเสียงมาฝันทางหูใจไปฟังนะไปฝันทางหูได้อะไรเงี้ยมันต้องมีกายมีใจ นะ แต่ส่วนใหญ่พวกเราลืมแค่นั้นแหละ มันยากตรงเนี้ย ทำยังไงให้เราลืมตาตื่นขึ้นมานะเห็นกายเห็นใจเขาทำงานอย่างที่เป็น แต่ไม่ใช่ว่าจะต้องอย่างที่บอกว่าต้องเข้าห้องพระอย่างเดียวไปนั่งภาวนา20 นาที30 นาที และลืมกายลืมใจในชีวิตประจำวันลืมไปหมดเลย มันไม่พอนะเพราะว่าชีวิตส่วนใหญ่เราเนี่ยอยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยแหละอยู่ในการทำงาน นะมีครอบครัวมีชีวิต ในห้องทำงานเนาะเป็นส่วนใหญ่ ตั้งกี่ชั่วโมงเนาะต่อวัน10 กว่าชั่วโมงนะ เราจะมากลับบ้านมากี่ชั่วโมงเองกลับบ้านมาก็หัวซุกหัวซุนแล้ว ไม่มีแรงละ แต่ต้องแบ่งเวลาทำในรูปแบบทุกวัน นะใจจะได้เป็นการชาร์จแบตไป การเจริญสติไม่ได้ยากไม่ได้ยากเกินไป ความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราคอยอ่านไปเรื่อยๆครูบาก็ฝึกเหมือนกับที่หลวงพ่อท่านสอนนั่นแหละท่านสอนว่าตั้งแต่ตื่นจนหลับเนี่ยความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราค่อยๆเรียนรู้ไป แต่จะเรียนรู้ได้ง่ายเนี่ยมีกรรมฐานสักอย่างหนึ่งที่ถูกจริตกับเรา ทำกรรมฐานแล้วอยู่กับกรรมฐานให้มันบ่อยๆการอยู่บ่อยๆเนี่ยแล้วพอจิตมันออกไปทำงานตรงนู้นตรงนี้เนี่ย เราจะรู้ทันได้ง่ายมันเหมือนว่าเราจะได้มีจุดสังเกต อย่างบางคนชอบถนัดพุทโธอะไรเงี้ยพุทโธพุทโธไปนะเดินไป หาของกินเดินไปจะไปทำงานเดินขึ้นรถอะไรเงี้ย พุทโธพุทโธไปพุทโธไปแล้วใจหลงไปคิดเนี่ยมันจะรู้ได้เร็วขึ้นแต่ถ้าปล่อยไปเลย ไม่ได้มีเครื่องอยู่หรือไม่ได้มีกรรมฐานเนี่ย มันจะลืมง่าย บางคนตั้งแต่ตื่นจนหลับเนี่ย ไม่มีความรู้สึกตัวเลย เพราะคิดว่าจะเจริญสติแบบว่ารู้จิตเอาอย่างเดียวมันไม่พอ พวกเรามันไม่ใช่คนที่ทรงสมาธินะ เราต้องมีเครื่องอยู่ไว้ก่อน มีเครื่องอยู่จะทำให้เราได้สมาธิด้วยถ้าเรา อยู่กับเครื่องอยู่บ่อยๆใจเขาเคลียร์กับเครื่องอยู่บ่อยๆเนี่ยใจอยู่กับอารมณ์เดียวเนี่ยก็ได้สมาธิละอย่างน้อยก็ได้สมาธิก็ยังดีแล้วพอได้สมาธิตรงนี้และใจพอไหลออกจากกรรมฐานไป เราจะได้รู้ทันได้เร็วพอรู้ทันได้เร็วเนี่ยเราก็เห็นจิตเห็นใจทำงานอย่างที่มันเป็นได้ง่าย มันไม่ได้ยากนะแต่เราค่อยๆใส่ใจส่วนใหญ่พวกเราลืมบางคนบอกว่าจะทำกรรมฐานเนี่ยพุทโธไปแต่ถามว่า แต่ละครั้งเนี่ยเราแต่ละวันอะ เราพุทโธมากน้อยขนาดไหนใช่ไหม เดี๋ยวคิดได้ว่าจะพุทโธแล้วพุทโธไปประมาณ5นาทีแล้วก็หลงไปเลย ใช่ไหมดังนั้นค่อยๆเตือนตัวเองเอา อย่างครูบาเนี่ยหลวงพ่อท่านสอนให้ดูกระดูกนะตอนที่มาบวชละ ตอนที่มาบวชเนี่ยให้ดูกระดูกแต่ก่อนหน้านี้ไม่ได้ดูกระดูกนะก็ดูความรู้สึกไปแต่เนื่องจาก ตอนเนี้ย ตอนที่ครูบาก่อนจะมาบวชเนี่ยมันไปสนใจเรื่องข้างนอกเยอะใจมันฟุ้งซ่านเยอะท่านก็ให้มาดูกระดูกพอดูกระดูกเนี่ย ก็ค่อยๆใส่ใจไปเนื่องจากการเป็นพระเนี่ย มันไม่ต้องคิดทำมาหากินนะแค่ว่าทำกิจวัตรประจำวันในแต่ละวันให้มันได้ก็พอละ แล้วก็คอยใส่ใจกับกรรมฐาน ที่ครูบาอาจารย์ให้หรือที่เราถนัดอ่ะบางคนเราไม่รู้ว่าทำยังไงมันอยู่กับกายเวทนาจิตธรรมนั่นแหละกรรมฐานอ่ะบางคนดูกระดูกอย่างครูบาดูกระดูกเนี่ยก็อยู่ในเรื่องของกาย เนาะบางคนจะพุทโธก็ได้พุทโธและรู้ทันใจมันก็เรื่องของจิตนะไม่ใช่พุทโธมันเป็นบัญญัติอ่ะมันไม่ได้อยู่ในกายเวทนาจิตธรรมแต่พุทโธเนี่ยและรู้ทันจิตนะ ของครูบาก็เหมือนกันดูกายก็จริงนะแต่กายละ ดูกระดูกดูกระดูกไปเรื่อยๆเห็นกระดูกมันเคลื่อนไหวเห็นกระดูกมันหยุดนิ่งอะไรอย่างเงี้ย นะมันหลงออกไปจากกระดูกแล้วก็รู้ทัน นะมันก็มารู้ทันจิตได้เหมือนกัน นะ ดูกายสุดท้ายมันก็มาเห็นจิต ดูจิตก็จะมาเห็นธรรม เห็นธรรมะของมันว่ามันบังคับไม่ได้นะมันไม่ใช่เรานะมันเป็นทุกข์นะอันเนี้ยครูบาอาจารย์ท่านสอนไว้ ครูบาก็ฝึก จากการดูกระดูกเนี่ยอยู่กับกรรมฐานใส่ใจบ่อยๆตั้งแต่ตื่นเลยว่าเอ้ยเห็นร่างกายมานอนเห็นกระดูกมันนอนเนี่ยพอตื่นขึ้นมาแบบปลุกขึ้นมานาจะปลุกขึ้นมาเนี่ยกระดูกมันก็เคลื่อนไหวละเริ่มลุกละ ไปห้องน้ำเนี่ยก็เห็นกระดูกมันเดิน นะเป็นพาเข้าห้องน้ำเนี่ยยืนฉี่ไม่ได้ก็ต้องนั่งนะนั่งฉี่ไปนั่งฉี่ก็เห็นกระดูกมันนั่ง พอเปิดประตูก็เห็นมือกระดูกมันเปิดประตูอะไรเงี้ย ก็รู้ไปได้ทั้งวันนะฝึกอยู่กับกระดูกบ่อยๆเหมือนกันถ้าพวกเราอยู่กับกรรมฐานบ่อยๆได้นะมันก็ทำได้บางคนจะพุทโธก็ได้ บางคนดูร่างกายหายใจก็ได้ถามว่าในชีวิตประจำวันมีไหมมีนะแต่แค่ว่าเราใส่ใจมันบ่อยๆ ถ้าเราใส่ใจมันได้บ่อยๆนะ และรู้ทันความรู้สึกที่เกิดขึ้นนะมันก็ภาวนาได้ทั้งวันแล้วไม่ได้ยากเกินไป แต่ส่วนใหญ่มันที่บอกมันยากก็คือเราละเลยนะละเลยเพราะอะไรเพราะเราไม่เคยชินนะบางคนไม่เคยชินบางคนอีกอย่างหนึ่งก็คือเคยชินที่จะออกนอก เคยชินที่จะไปสนใจเรื่องข้างนอก อย่างครูบาเองอะตอนเป็นฆราวาสเนี่ยสนใจเรื่องข้างนอกเยอะ ช่วงที่ มีพวก Facebook พวกอะไรพวกเนี้ย ข่าวมันมาต่อเนื่องทุกวันเนาะแต่ละวันเนี่ยบางข่าวเนี่ยเกาะติดกันเป็นเดือนๆเนาะอัปเดตทุกนาที <laughs> ข้อมูลตรงนั้นข้อมูลตรงนี้เนี่ยมาบ่อยมากเลยนะจากแหล่งข่าวตรงนั้นแหล่งข่าวตรงนี้อะไรเงี้ยจริงบ้างปลอมบ้างก็ไม่รู้หรอกแต่อ่านแล้วสนุกไหมอ่านแล้วสนุก <laughs> พอสนุกนะคือมันไม่ได้รู้กายรู้ใจแต่ถ้าเราจะภาวนาเราอ่านได้ไหมอ่านได้แต่เอาพอสมควรนะอ่านแล้วใจมีความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นรู้ทัน นะอย่างเช่นพออ่านปุ๊บ ใจกระเพื่อมนะทำไมเป็นแบบนั้นทำไมเป็นแบบนี้ใจให้ค่า เราก็รู้ทัน ฝึกตรงนี้ได้มันก็สามารถภาวนาได้แต่ถ้าเราดูเยอะไปสมาธิตกแน่นอน สมาธิตกเพราะอะไรเพราะว่าไม่ได้อยู่กับกายกับใจ ใจไปสนใจเรื่องข้างนอกนะมันถึงถูกดึงลากไปเนี่ยพลังงาน ที่เราสะสมมาตั้งแต่เช้าอะนะค่อยๆหมดไปอย่างรวดเร็ว นะแล้วก็หลงไปเลย แล้วก็ต้องเอาพลังงานตรงนี้ ไปทำงานอีกไปใช้ในการ ปฏิสัมพันธ์กับผู้คนตัดสินใจนู่นนี่นั่นในเรื่องของงานอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้พลังงานอีกพลังงานของใจอะนะ ดังนั้น ถ้าจะให้ดีก็คือ ดูให้มันน้อยๆนะ โซเชียลอะไรพวกนี้ก็เอาพอสมควร แล้วก็มาเรียนรู้กายเรียนรู้ใจให้ได้บ่อยๆมันจะไม่ได้ยากเกินไป นะแต่ต้องฝึกให้เคยชินถ้าฝึกเคยชินได้นะมันก็พัฒนาได้ อย่างที่บอกครูบา ไม่ได้เป็นคนที่มีสมาธิเยอะตั้งแต่ไหนแต่ไร แต่อาศัยธรรมะของ ที่หลวงพ่อท่านมาสอนนะค่อยๆมาพัฒนาตัวเราเองพัฒนาตัวครูบาเองครูบาก็ไม่ได้คิดหรอกว่าจะมานั่งอยู่ตรงนี้หรอกมานั่งคุยกับพวกเรา เพราะว่า ไม่ได้คิดว่าเป็นคนเก่งหรือว่าดีอะไรเพราะว่าเห็นกิเลสเยอะ หนึ่งฟุ้งซ่านเยอะมากนะแล้วก็เป็นคนขี้หงุดหงิดนะ กิเลสราคะก็เยอะนะเนี่ยมีแต่ฝุ่นในใจเยอะเลย แล้วเราคิดว่า มันจะพัฒนาได้ยังไง นะ แต่พอหลวงพ่อท่านมาสอนเนี่ยในครั้งแรกที่เจอท่านน่ะท่านก็เห็นว่า ครูบาพอดูจิตได้เนี่ยท่านก็ให้สอนดูจิตตอนเป็นฆราวาสนะท่านเริ่มจากที่ท่าน ให้ครูบาดูเรื่องของอาการเกร็งเจอท่านครั้งแรกเนี่ย ใครไม่เกร็งบ้าง <laughs> ส่วนใหญ่ก็กลัวเนาะเกร็งเนาะธรรมดาครูบาเจอท่านเนี่ยโหครูบาก็เกร็งมากเลยเพราะเราไม่คุ้นชินกับพระอะไรอย่างเงี้ย เห็นท่านมาสอนนะเราก็ ไปฟังธรรมเนี่ยแหละ นั่งเกร็งไปนั้นนะเหมือนพวกเราหลายคนบางคนก็ไปนั่งเกร็งอยู่นั้นนะก็เกร็งหลวงพ่อก็สอนบอกว่าเนี่ยเสื้อสีส้มเนี่ยเกร็งไปแล้ว นะเกร็งมากไปแล้ว ครูบาก็มาเห็นโอ้อาการเกร็งเป็นแบบนี้นะ เกร็งจิตเป็นยังไงเกร็งร่างกายเป็นยังไงบางครั้งดูจิตไม่เห็นนะก็เห็นร่างกายมันกำลังมีกล้ามเนื้อตรงไหนเกร็งอะไรเงี้ยก็รู้ทันไปอย่างนั้นแหละ แล้วพอท่านสอนเสร็จรอบแรกรอบสองท่านสอนใหม่เนี่ยท่านบอกเห็นไหมว่าเสื้อสีส้มเกร็งลดลงแล้วเนี่ยครูบาเริ่มจากอันนี้ เริ่มจากดูการเกร็งนะ เห็นใจมันเกร็งอ่ะพอเห็นใจมันเกร็งที่เกร็งมากกับเกร็งน้อยเนี่ยก็คือมันแตกต่างกันแล้ว อันนี้ก็คือสภาวะ ดังนั้นเริ่มแรกเนี่ยเห็นอ่านจิตอ่านใจตัวเองจากอาการเกร็งนี่แหละ แล้วพอไปในใช้ชีวิตประจำวันเนี่ย แต่ละวันนะมันก็มีการเกร็งอยู่เรื่อยๆอย่างเช่นเจอคนเนี้ย คนที่เรากลัวอย่างเงี้ยแล้วก็เกร็งมากเจอคนที่ไม่กลัวก็เกร็งน้อยอะไรอย่างเงี้ยเจออาจารย์ที่ดุนะเราเป็นนิสิตอยู่ตอนนั้นเนี่ยเรียนอยู่ที่จุฬานะคณะสัตวแพทย์เนี่ย บางครั้งก็เจออาจารย์ดุมากนะเป็นผู้หญิงแบบว่าทึนทึกอ่ะอาจารย์ทึนทึกอ่ะแบบว่าเป็นศาสตราจารย์ ไม่แต่งงานอะไรเงี้ยโอ้โห เราก็รู้เลยว่าคนนี้น่ากลัวอะไรเงี้ยมีรัศมีออกมาเนี่ยโอ้โหเก่งเลยเจออาจารย์ปุ๊บเก่งมากเลย เราก็รู้ทันใจเนาะพออาจารย์พูดปุ๊บก็ไม่รู้เรื่องแล้วเพราะว่าเก่งไปหมดแล้ว <laughs> เราก็ค่อยๆค่อยๆรู้ทันตัวเองบ่อยๆแล้วเราก็ไปดูสภาวะอื่นๆได้นะจากเริ่มจากการเกร็งเนี่ยไปดูสภาวะอื่นๆได้ต่อ นะเดี๋ยวใจก็โกรธเดี๋ยวใจก็โลภเดี๋ยวก็หลงอะไรอย่างเงี้ย คอยรู้ทันการเปลี่ยนแปลงของใจไปเรื่อยๆ ช่วงแรกก็รู้สึกว่าที่หลวงพ่อท่านสอนเนี่ยเราทำได้จริงนะเพราะว่าครูบาอย่างที่บอกว่าเป็นพวกที่ไม่ได้ทำสมาธิได้เป็นคนฟุ้งซ่านง่าย เป็นคนฟุ้งซ่านง่ายเนี่ยทำสมาธิไม่ค่อยลงหรอก แต่อาศัยว่าอ่านจิตอ่านใจตัวเองพอได้ เพราะว่า ทุกคนนั่นแหละมีอยู่แต่ลืมนะพอหลวงพ่อท่านสอนเนี่ยครูบาก็มาใส่ใจดูนะตั้งแต่ตื่นเลยตั้งแต่ตื่นตอนที่เรียนอยู่เนี่ยตั้งแต่ตื่นนะอย่างที่หลวงพ่อเคยสอนว่าตั้งแต่ตื่นวันจันทร์เป็นยังไงอย่างเงี้ยก็เหมือนกัน ตอนเรียนอ่ะเบื่อเหมือนกันไหมเบื่อมากอะไรอย่างเงี้ย